Hello สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาเรียง60คําศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมคําอ่านและคําแปลเริ่มเลย Apple a p p l e f r Apple Banana Banana กล้วย Cat Cat แ,แ,แมว Dog Dog หมา Elephant Elephant ช,ช้าง Fish Fish ปลา giraffe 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 hat hat หมวก ice cream ice cream ice cream Jack et, jacket jacket เสื้อแจ็คเก็ต king king กษัตริย์ lion lion สิงโต monkey monkey ลิง nose nose จมูก orange orange สม้มพริกพริกหมูควีนควีนไรชนีแรบบิดแรบบิดกระต่ายสันส้นสั้นดวงอาทิตย์ไทเกอร์ไทเกอร์เสืออัมเบรล่าอัมเบรล่าร่มไวโอลินไวโอลินไวโอลินวอเตอร์วอเตอร์น้ำ ไซโลโฟนไซโลโฟนเครื่องดนตรีไซโลโฟนเยลโล่เยลโล่สีเหลืองซีบราซีบราหมาลายบอลบอลลูกบอลบุกบุกหนังสือคาค่คารถยนต์ดอร์ดอร์ประตูเอกเอกไข่ flower flower ดอกไม้ girl girl เด็กผู้หญิง house house บ้าน In sect, insect insect แมลง jump jump กระโดด kite kite ว่าว leaf leaf ใบไม้ moon moon พระจันทร์ net เน็ตตะข่ายโอเชียนโอเชียนมหาสมุทรเพนเพนปากกาควีนควีนราชินีเรนโบว์เรนโบว์สายรุ้งสตาร์สตาร์ดาวทรีทรีต้นไม้อันเดอร์อันเดอร์ใต้เวสเทเบิล เวสเทเบผัก Wind ด w w วินโดหน้าต่างบ o อกซ x บกล่องเค k กเค k กขนมเค้ก Drum Drum กลองเอีย a r เอียหูแฟนแฟนพัดลมก t ดก a ดแพะแฮน d h แฮนมือไอสเตรเ ไอซ์แลนด์เกาะจูสจูสน้ำผลไม้คีคีกุญแจแหลมแหลมโคมไฟมเมาท์เทนเมาท์เทนภูเขาเนลเนลเล็บหรือตะปู